สวัสดีครับ สวัสดี เอ่อเพื่อนเพื่อนช่างครับผม เพื่อนเพื่อน ช่างแมลงมันเบยทุกท่านครับ ก็ วันนี้ครับมารีวิว ส่งอะไหล่ ส่งอะไหล่ลูกค้านะครับ <coughs> ส่งอะไหล่ลูกค้า โซน จังหวัดเลยนะครับโซนจังหวัดเลย และจังหวัดใกล้เคียง ก็คือ ลูกค้าเห็นรีวิว เห็นรีวิวเรื่อง <coughs> รถ ซิ่ง รถซิ่ง รถเสือภูเขา รถเสือภูเขาหรือ รถซิ่งเมืองเลยครับผม อันนี้เป็นอะไหล่โครงบางคล้านะครับ <coughs> เป็นชุดอะไหล่โครงบางคล้า ก็คือ อันนี้คือเฟืองเฟืองเฟืองที่เสียแล้วเอามาเป็นตัวอย่าง เอามาเป็นตัวอย่าง ตัวนี้คืออะไหล่ใหม่นะครับ อะไหล่ใหม่ เฟืองล้อครับผม เฟืองล้ออะไหล่ใหม่ รหัสก็ รหัสก็เฟือง สี่ ที ครับ สี่ ที เอ่อร่องใน แปด ครับผม แปด ฟัน สี่สิบห้า ที สี่สิบห้า ฟัน ด้านนอก สี่สิบห้า ฟัน ด้านใน แปด ร่อง แปด ร่องนะครับ รหัส หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ รหัส หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ลูกค้าสั่งมา <coughs> เห็นเนื่องจากเห็นรีวิวแล้วบังเอิญอะไหล่อะไหล่ของโครงบางคล้าเนี่ย ซึ่งเป็นรถไถเดินตามทางจังหวัดเลยและจังหวัดใกล้เคียง ก็ใช้มาดัดแปลงเป็นไทยประดิษฐ์เป็นเสือภูเขา ทำเป็นเสือภูเขา แล้วก็ใช้บรรทุกสิ่งของเข้าไร่เข้าสวนใช้บนภูเขา ฉายาของเขาก็คือเสือภูเขาหรือรถซิ่งเมืองเลยครับผม รถซิ่งเมืองเลย คราวนี้ ชุดนี้เป็นชุดล้อ ชุดเฟืองล้อ แล้วก็ ชุดอีกชุดหนึ่งก็คือเฟืองขับล้อ เฟืองขับนะครับ เฟืองขับก็จะ รหัส เฟือง สี่สิบ ที ครับผม เฟือง สี่สิบ ที บวก สิบห้า ที ก็คือเฟืองเฟืองตัวใหญ่ เฟืองเฟืองใหญ่เนี่ยก็คือ สี่สิบ ฟัน สี่สิบ ที ก็คือ สี่สิบ ฟัน นับ สี่สิบ ฟัน นับรอบ แล้วก็ สิบห้า ที นี่ก็คืออ่าเฟืองเล็ก เฟืองตัวเล็ก สิบห้า ที ครับผม รหัส หนึ่งสองหกหนึ่งแปด หนึ่งสองหกหนึ่งแปด ลูกค้าสั่งมาอย่างละชุด อย่างละชุด แล้วก็จะมีฝาประกบ ฝาประกบ ชุดแกนเฟืองตัวนี้ ที่รีวิวไปวันก่อน ซึ่งเจอปัญหาเดียวกันครับ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตแกะให้ดู แกะให้ดูเลย ชำแหละให้ดู ว่า ลูกค้าจะได้ดูคร่าวๆว่า เป็นยังไงหรือใครที่สนใจอยากสั่งผมมีนะครับอะไรมี อะไรมีส่งให้ครับผมใครที่รื้อเองซ่อมเองหรือว่าให้ช่างซ่อมแล้ว เอ่อเกิดภาวะเกิดหรือเจอปัญหาหาอะไรยากหาอะไรลำบากหาอะไรไม่ได้ครับผมนี่ก็คือฝาฝาประกบ ครับฝาประกบตรงข้างโครงนะฮะ เขาจะมีสองฝั่ง ไอตัวนี้ก็คือ รหัส รหัสก็คือเขาเรียกฝาพรีเนียม เอ สอง นะฮะ แอล อาร์ ห้า ครับผม อ่า L กับ R ห้า ก็รหัสก็ หนึ่งสอง สามศูนย์แปด หนึ่งสองสามศูนย์แปด ครับอันนี้เป็นของบางคล้าบางคล้าสี่เกียร์นะครับ เดินหน้าสามถอยหลังหนึ่ง ก็จะเป็นสี่เกียร์เพลาใหญ่ตัวใหม่ครับผมเพลาใหญ่ตัวใหม่ อะไรของบางคล้าผมมีมีทุกชิ้นนะครับมีมีทุกชิ้นส่วนใครสนใจหรือขาดหรือต้องการสอบถามเข้ามาได้สอบถามเข้ามาได้หรือว่าจะ ทิ้ง อ่าเม้นเม้นไว้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไว้ให้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะครับ อ่าวันนี้ก็เตรียมจัดส่งครับผมเตรียมจัดส่ง เตรียมจัดส่งตัวนี้เป็นเฟืองเฟืองชุด ชุด เฟืองขับล้อ นี่เป็นเฟืองขับล้อนะครับ เดี๋ยวแกะให้ลูกค้าดูด้วยว่า อะไรจะตรงไหม สวยงามไหมก็คือของใหม่จริงไหม ก็คือจะให้ลูกค้าได้ดูด้วย ครับผมนี่ก็คือเฟืองใหม่ครับผมยังแพ็ค แพ็คแน่นหนาครับผม แพ็คแน่นหนาโอเคครับพร้อมสำหรับการจัดส่งนะครับลูกค้าท่านใดหรือเพื่อนๆท่านใดที่เล่นรถซิ่งเมืองเลยหรือไม่ก็เสือภูเขาเสือภูเขาเมืองเลย หรือโครงโชคไพบูลย์บางค้านะครับโครงบางค้าของโชคไพบูลย์ก็ มีครับ ติดต่อทางผมได้ ผมมีส่งมีจำหน่ายมี แบ่งปันเพื่อนๆนะครับใครที่หาอะไรยากหาอะไรลำบากแล้วก็เจอ ประสบภาวะแบบก็คือของพังแล้วซ่อมเองแล้วไม่รู้จะหาอะไรที่ไหนครับผมผมเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะที่จะ ส่งให้ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับมีมีแบบเก็บเงินปลายทางด้วยแล้วก็ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็เข้าติดต่อเข้ามาทาง Facebook ก็ได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ใต้โพสต์นะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับเบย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 